ละม่อมวงเจริญชัยค่ะ ขายผัดไทยนะคะ ผัดไทยโบราณอยู่บางใหญ่เก่าค่ะ หน้าเทศบาลบางม่วงนะคะ ก็จะสอนทำน้ำมัน เจียวน้ำมันยังไง แล้วก็ทำน้ำปรุงรสยังไงนะคะ แล้วก็เส้นผัดยังไงให้นิ่มนะคะ น้ำก็ต้องกะปริมาณนะคะ ใส่เยอะก็จะแฉะ ใส่น้อยมากไปก็จะแข็งนะคะ เราต้อง ต้องทยอยใส่น้ำค่ะ ก็ร้านผัดไทยของนี้เลยนะคะ จะทำน้ำมะขามเองนะจ๊ะ แล้วก็จะปรุง ปรุงให้รสจัดเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะกินไม่ได้นะคะ เราต้องปรุงให้รสจัดไว้ ไว้เลยค่ะ ในการทำผัดไทยนะคะ นี่ก็จะใช้ไข่เป็ดค่ะ เพราะว่าไข่เป็ดเนี่ยจะแดงนะคะ จะผัดแล้วจะสวยกว่าไข่ไก่นะ แล้วก็จะมันกว่าจ้ะ ไข่แดงจะเยอะ จะทำให้สวย ผัดไทยจะได้อร่อยอร่อยค่ะ เจอกันที่มติชนนะคะ ยี่สิบเก้า ตุลานะคะ